เอาละครับมาพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างดีกว่ากับ2วงแบนด์ผู้หญิงฝั่งเกาหลีครับกับ2วงระหว่าง QWER หรือชื่อนามว่าQWER นั่นเองครับซึ่ง กับวงอีกวงหนึ่งก็คือ rolling quartz นั่นเองครับซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นสายแบนด์เหมือนกันครับซึ่งไอ้สองวงนี้มันแตกต่างกันยังไงวะซึ่งชาวเน็ตเกาหลี ถ้าฟังมันเทียบเท่ากับแต่ว่าสมาชิกมันไม่เท่ากันนะฮะซึ่งเรามาดูรายละเอียดสมาชิกวงแบนด์เกาหลีรายละเอียดกันบ้างดีกว่าฮะซึ่ง ก็คือคนละเจนกันไปครับซึ่งสองวงเป็นวงแบนด์เกาหลีที่เป็นวงแบนด์เกาหลีเป็นผู้หญิงหมดเลยเป็นครั้งแรกของวงด้วยครับสองวงกันไปเลยครับเริ่มต้นจากวงไอ QWER หรือ QWER ครับซึ่งมีสมาชิก4คนเป็นวงใหม่ของ Gen 5นะครับที่มาจากการเข้าร่วมเป็นสตรีมเมอร์ดังสุดนะฮะทั้งในทวิตเตอร์อะไรแล้วแต่อันนี้เป็นค่ายของทามาโกโปรดักชั่นนะครับซึ่งพี่แกนี่แม่งโกงพลังซะเหลือเกินครับซึ่งสมาชิกคนแรกนะครับก็คือโชดันนะฮะซึ่งพี่แกสายร้องเพลงสายกีตาร์แม่งพี่แกทำมาร้องกันเหลือเกินครับซึ่งอาการของพี่แกก็เอาตามกันไปคนที่สองคือมาเจนต้านะฮะก็ชื่อคนนี้เป็นชอบสีมาเจนต้าเลยชื่อนี้ลงไปสายตีกลองครับสายเปย์อันนี้ผมไม่ได้ฟังไม่ได้เห็นนะฮะแต่ว่า ตัวการแบบโอ้โหไม่ธรรมดาคนที่สามซียอนนะครับผมซึ่งพี่แกของเราเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเต็มคาราเบลกันเหลือเกินครับเป็นสายมือเบสฮะมือเล่นนะครับแต่สมัครตีกลองมั่งครับ พี่แกก็ไปทำสตรีมมิ่งผ่านใน Weverse ครั้งแรกครับก็ไปดูกันได้ในช่องทางธรรมชาติกันนะครับคนสุดท้ายคือน้องเล็กฮินะไลซัมเอ้ยฮินะจาก QWER นะครับซึ่งฮินะของเราเนี่ยก็เป็นไอ้น้องเล็กของสมาชิกในไอ้ของ QWER นะครับผมต่อมาครับบอกไว้ก่อนเลยว่าวง QWER ก็มี4คนตอนนี้ได้เข้าร่วม Weverse อย่างเป็นทางการเรียบร้อยกันแล้วไปหาดูในช่องทางธรรมชาติกันได้นะครับแล้วดูวงต่อมานี้วงนี้ยังไม่ค่อยพูดถึงกันนี่คือ Rolling Quartz นั่นเองครับซึ่งเป็นวงที่เดบิวต์มาปี 2020 ที่เกิดปี 90 หมดเลยครับแต่ว่าเป็นสมาชิก 5 คนนะครับโอ้โหแม่งโหดกันมากเหลือเกินครับนี่มีสมาชิกแม่ง 5 คนเนี่ยแม่งร้ายกาจเหลือเกินครับจะปล่อยเพลงมาแม่งโกงพลังซะเหลือเกินครับค่ายนี้ยังพูดถึงตอนนี้ไปเข้าร่วมใน Stone Music Entertainment แม่งทำเจ็บแสบกันเหลือเกินนะครับผม สมาชิกได้แก่อาเรนนะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าวงนะครับซึ่งพี่แกของเราเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสายแบนด์สายเบสอะไรก็แล้วแต่นักร้องแม่งโหดซะเหลือเกินครับผมคนต่อมาคือไอรี่นะครับผมซึ่งเรียกว่าเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแล้วห่วยแตกมากครับร้องเล่นครับเขาเพลงมาเสียงแม่งทรงพลังมากเหลือเกินครับคนที่สามคือยองกึนนะฮะเคปเลอร์ไอเราเล่นยองกึนเฉยๆฮะยองอึนนะฮะซึ่งพี่แกสายตีกลองนะครับไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าซึ่งพี่แกก็ทำมาโอ้โหมันโอเคซะเหลือเกินครับคนต่อมาคือเจ อะไรเนี่ย เจยองนะครับผมจายองนะครับผมซึ่งคนนี้ก็ เป็นคนที่เรียกว่าโอ้สุดยอดการมือกลองกับเล่นกีตาร์และคนสุดท้ายก็ฮยอนจองนะครับผมซึ่งคนนี้ไม่ธรรมดาครับเขาเป็นน้องเล็กของวงแล้วก็เขามาสายพิมพ์ดีดนะแล้วกันไปซึ่งสองวงก็อย่างไอ้ QWER กับไอ้ Rolling Quartz ก็เรียกว่าสูสีกันไปกันนะครับ